เปิดตัวแล้ว Apple Watch Series สิบเอ็ด ใหม่ที่ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์แต่มาพร้อมฟีเจอร์สุขภาพสุดล้ำที่จะเปลี่ยนวิธีดูแลตัวเองของคุณไปตลอดกาลอัปเกรดแรกที่ทุกคนรอคอยแบตเตอรี่อึดขึ้นใช้งานได้นานสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมหน้าจอกระจก Ion X ใหม่แข็งแกร่งทนรอยขีดข่วนได้ดีกว่าเดิมถึง สอง เท่า แต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดคือ ฟีเจอร์ตรวจจับความเสี่ยงภาวะความดันโลหิตสูงครั้งแรกนาฬิกาจะวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพย้อนหลังและส่งแจ้งเตือนหากพบความเสี่ยงช่วยให้คุณปรึกษาแพทย์ได้ทันท่วงทีโดยฟีเจอร์นี้จะเริ่มใช้ในบางประเทศก่อนและจะทยอยเปิดให้ใช้ในไทยภายหลังครับส่วนสายสุขภาพการนอนก็มี SleepScore ที่จะให้คะแนนการนอนของคุณเต็ม หนึ่งร้อย พร้อมข้อมูลเชิงลึกทั้งอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจเพื่อให้คุณปรับปรุงการนอนให้ดีขึ้นกว่าเดิม Apple Watch Series สิบเอ็ด มีให้เลือกสองขนาดคือ สี่สิบสอง และ สี่สิบหก มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ส่วนวันวางจำหน่ายในไทยต้องรอติดตามกันต่อไปครับสรุปแล้วนี่คือนาฬิกาที่เน้นเรื่องสุขภาพอย่างจริงจังแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบฟีเจอร์ไหนมากที่สุดระหว่างการแจ้งเตือนความดันกับคะแนนการนอนคอมเมนต์คุยกันได้เลย